พรีเซรั่มน้ำแร่สุดเข้มข้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากฝรั่งเศส
ช่วยให้ผิวกลับมา strong ได้จริงหรอ
ได้ไม่ได้ไม่รู้ ต้องพิสูจน์กับ Vichy Mineral แปดสิบเก้า
กลับมาพบกับพวกเรา สาม คนในรายการ รีวิว Rock You นี่นี่รู้อะไรปะช่วงนี้ผิวดีเวอร์ หลังจากหันมาลองใช้พรีเซรั่มก่อนการลงครีมบำรุงตัวอื่น
หรอหรออยากรู้ว่าว่าจริงๆแล้วพรีเซรั่มอะสำคัญจริงไหมอะ
ก็สำคัญนะ เพราะว่า พรีเซรั่มก็เหมือนกับการปลุกผิวให้ตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะได้เตรียมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปนั่นเอง
อ่าแล้วอยากลองหรือเปล่าวันนี้มีมาให้ลองกับ Vichy Mineral แปดสิบเก้า
น้ำแร่เหรอเฮ้ยเคยใช้แล้ววันนั้นน่ะ
ไม่ใช่หนูนา อันนี้เป็นพรีเซรั่มน้ำแร่สูตรเข้มข้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญนะ เขามีส่วนผสมของไฮยาลูรอนธรรมชาติที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นด้วยนะ แถมยังทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนอีกด้วยล่ะ
อุ๊ยอยากค่ะลองค่ะอยากรู้ว่าพรีเซรั่มน้ำแร่เนี่ยใช้แล้วจะรู้สึกยังไงเพื่อนๆที่รู้สึกว่าผิวอ่อนแอแพ้ง่ายลองใช้ดูค่ะเพราะว่าตัวนี้เขาทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะช่วยปกป้องผิวของเราให้แข็งแรงและที่สำคัญเขายังช่วยเสริมให้ครีมบำรุงที่เราใช้อยู่มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยแหละ
เนื้อของเขาจะเป็นเหมือนเจลใสๆไม่มีกลิ่นค่ะ เวลาทาลงไปที่หน้าแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความเย็นที่ผิว เหมือนผิวได้รับการปลุกขึ้นมาให้ได้รับการบำรุงในขั้นตอนต่อไป
สำหรับพรีเซรั่มน้ำแร่ตัวนี้นะคะ ให้ใช้เป็นขั้นตอนแรก ก่อนที่เราจะลงครีมบำรุงผิวทั้งเช้าและเย็นค่ะ กดออกมาสองปั๊ม แล้วลูบไล้เบาๆให้ทั่วใบหน้าและลำคอ นวดนวดวนๆสักพัก เซรั่มก็จะซึมเข้าสู่ผิวแล้วล่ะค่ะ
ผิวแห้งแบบฝ้ายอ่ะบอกตรงๆเลยว่าชอบเลยแหละเวลาที่เนื้อของเขาอ่ะมาสัมผัสกับผิวหน้าของเราอ่ะมันได้ feel แบบเย็นๆอ่ะทำให้เรารู้สึกสดชื่นและผิวก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะและที่สำคัญอ่ะเขาไม่มีกลิ่นของน้ำหอมหรือว่าพาราเบนมาทำให้เรากวนใจดังนั้นอ่ะก็มั่นใจได้เลยอ่ะว่าผิวของเราอ่ะไม่แพ้แน่นอน
สำหรับเพื่อนๆที่มีผิวมันแบบจอยนะคะ ใช้ครั้งแรกอาจจะรู้สึกตกใจนิดนึง เพราะว่าเนื้อเขาเหมือนจะหนึบๆ แต่พอเราทาลงสู่ผิวแล้วเนี่ย นวดวนสักพัก เนื้อเซรั่มก็จะซึมเข้าสู่ผิวเราไปเลย หลังจากที่จอยบำรุงครบทุกขั้นตอนแล้วเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าผิวนุ่มแล้วก็เด้งกว่าทุกครั้งเลยค่ะ
ผิวผสมแบบหนูนาก็ใช้ได้ค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าตัวนี้เขาเป็นพรีเซรั่มที่ใช้ก่อนการบำรุงอื่นๆ แล้วก็หลังจากที่นาได้ลองใช้พรีเซรั่มน้ำแร่จาก vichy นะนาว่าผิวหน้ามันละเอียดแล้วก็ดูแข็งแรงขึ้น และที่สำคัญนะคะ นารู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันนุ่มชุ่มชื่นตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะ
ทิปร็อกๆวันนี้ วันนี้เรามีท่านวด แปดเก้า มาฝาก ซึ่งเป็นท่านวดที่นอกจากจะช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายแล้ว ยังช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพให้พรีเซรั่มซึมสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น ขั้นแรกกดพรีเซรั่มน้ำแร่ออกมาสองปั๊ม หลังจากนั้นหลับตาใช้ปลายนิ้วทั้งสองข้าง ลูบไล้ใบหน้าตั้งแต่คางไปจนถึงหน้าผากเป็นรูปเลขแปดหลังจากนั้นก็ลืมตา วางนิ้วโป้งไว้ที่โหนกแก้ม แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง วาดเป็นรูปเลขแปด โดยเน้นบริเวณรอบดวงตาค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ใช้นิ้วชี้วนเป็นรูปเลขแปด เริ่มจากบริเวณด้านในรอบดวงตา ไล่ไปจนถึงหน้าผาก จากนั้นใช้นิ้วโป้งลากลงมาเป็นรูปเลขเก้าค่ะ
สรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับ Vichy Mineral แปดสิบเก้า บอกเลยว่า
ล็อกเลย
รักเลย
ในครั้งต่อไปพวกเราจะมีอะไรล็อกๆมารีวิวกันอีก ห้ามพลาดเลยนะคะ
สำหรับวันนี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ